สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูป หกจุดห้า นิ้วบวก สี่ นิ้วนะคะ จะเป็นรุ่น หกสามสี่แปดสอง บี ทางร้านยังแถมฟรีสายลำโพง 2 เมตร ไปให้ลูกค้า หนึ่ง เส้นจำนวนวัตต์ เก้าร้อย วัตต์กำลังขับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย วัตต์เข้าโอห์ม สิบ โอห์มความเร็ว หนึ่งร้อยสอง เดซิเบล ตัวตู้นะคะจะทำจากไม้ particle หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ หน้าดอกลำโพงนะคะจะสามารถกันน้ำได้ หน้าดอกลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะคะ จะเป็นลำโพงเฟสปลั๊กหัวจรวด ขนาดของสินค้านะคะ จะกว้างอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ลึก หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิเมตร ซึ่งตัวตู้นะคะ ทางร้านยังแถมฟรีท่อลมไปให้ลูกค้าในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมค่ะ
อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
เสียงดังเบสกระหึ่มใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ